ของคนท้อง อันนี้ก็จะมี มีหนังไก่ มีเนื้อไก่ มีกระดูกอ่อน มีตับ เดี๋ยวจะคนเข้าไป แล้วก็มี อันนี้ด้วย อันนี้ของคนท้องกับลูก ห้าหกก้อน อืม อย่างเยอะ แล้วก็มีน้ำต้มตับอีก ให้คนท้องกับลูกค่ะ อันนี้น้ำต้มตับท้องอร่อยอร่อยเลยลูก คนท้องกับ บี สองกับตัวเล็กลูก มีกระดูกอ่อน มีเนื้อไก่ติดหนัง มีหนังไก่ มีตับ มีตูดไก่ อ่า เนี่ย เอาไม้เขี่ยหน่อย โอ้ น่ากินมากเลย แม่เห็นแล้วน้ำลายหกเลย หมดภายในพริบตา <laughs> อร่อยใช่ไหมลูก เออ คนท้องบอกแม่อร่อยจังเลย แม่อร่อยจังเลย แม่ไปทำบุญที่วัดยานมาบุญมาฝากนะลูก สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ คนท้อง นะ กี่โมงละ เที่ยงคืนกว่าแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บห้องให้น้องก่อน วันนี้มาล้างห้องละ ก็สะอาดไปส่วนหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเก็บง่ายๆ นะ เดี๋ยวแม่เติมอาหารให้เต็มๆ น้ำวันนี้แม่เติมให้สะอาดแล้ว วันนี้แม่ล้างถัง แล้วก็เติมน้ำให้เต็มๆแล้ว เดี๋ยวเปิดให้คลอรีนกลิ่นออกก่อน เดี๋ยวก่อนกลับแม่ก็จะปิด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพวกหนูเอาฝามากัดเล่น เออ โอ้ ตัวเล็กอร่อยนะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม เออ เดี๋ยววันพระหน้าแม่จัดมาให้อีกลูก มีกระดูกอ่อนด้วย มีตูดไก่ด้วย โอ้โห มีเนื้อไก่ มีตับ เยอะแยะไปหมดเลย ใช่ไหม อร่อยไหมคะคนท้อง สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ แม่ไปทำบุญที่วัดยานแม่ให้ข้าวหมาจรทั้งถนนเลยแม่บุญมาฝากนะ วันนี้มีหมาป่วยด้วยแม่เอายาใส่ให้ด้วย ได้บุญด้วยกันนะคะ แม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลมาลูก เออ เจ้าน้ำตาลฝากคิดถึงคนท้องด้วยนะคะ เจ้าดาวด้วยนะคะ โอ้ โอ้ เห็นเจ้าที่เหรอลูก เออ วันนี้วันพระลูก เจ้าที่มาดูแม่ลูก โอ้ แม่ขนลุกฟู่เลยเพื่อนๆ ขนลุกฟู่เลย ทุกวันพระเด็กๆก็จะเห็นเจ้าที่นะ เออ ขอบคุณเจ้าที่นะคะ อืม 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 แม่ไปเอาผ้ามาปูที่นอนให้หนูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่เติมอาหารให้เต็มๆนะ แม่เก็บอุนจิเรียบร้อย เออ แม่ไปเอาผ้ามาก่อน ผ้าตากอยู่ข้างนอกเพื่อนๆ ตากอยู่ข้างนอก เก็บผ้าก่อน รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวแม่มา เนี่ย วันนี้ซักตากให้น้อง เนี่ยเดี๋ยวเก็บเข้าไปก่อน ปูให้ลูกแป๊บนึงสะอาดแล้ว จะกินขนมหม่าม้าปูที่นอนให้แล้วนะคะเดี๋ยวหม่าม้าจะเทอาหาร ให้เต็มๆเลยนะนะ เนี่ย หม่ามีขนมมาให้ด้วยมีอย่างแข็งกับอย่างนิ่มหม่าม้าล้างพื้นให้แล้วนะลูก ทนไม่ได้ <laughs> เอาน้ำไปยกน้ำใส่ถังมาขี้เกียจขี้เกียจเก็บใส่ยางใส่ยางเก็บตั้งแต่กลางวันอยู่นี่ ยกน้ำออกมาสองถังเต็มๆเนี่ยถังไปนี่ แล้วก็ราดพื้นเสร็จเอาไม้กวาดกวาดออกไปขังน้ำขัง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  ต้องก้มกวาด เหนื่อยเลยลูกเก็บไม้กวาดล้างแขวนเรียบร้อย นะ ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะดับประมาณห้าทุ่มนี่ก็ เป็นไฟนีออนไล่ยุงนี่มันมาซื้อเป็นหลอดไล่ยุงมาแพงหน่อย อืม มาติดมุ้งลวดให้หมดละ เนี่ยมุ้งลวดหมดละ ทั้งห้องเลย อืม จะได้ปลอดภัยเนาะ เนาะ ยุงจะได้ไม่กัดเนาะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก คนท้องผ้าหมอมาซักให้สะอาดแล้วนะตั้งแต่กลางวันเนี่ยนะ ซักให้สะอาดแล้วแล้วก็โดนแดดฆ่าเชื้อแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตากแดดอีกทีเนาะดีไหมลูก ใครจะกินขนม ใครจะกินขนม สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เที่ยงคืนครึ่งแล้วอากาศเย็นวันนี้หม่าม้าไม่เช็ดตัวให้ลูกนะคะ หม่าม้าไม่เช็ดตัวให้ลูกนะคะอากาศวันนี้เย็นๆลูกเดี๋ยวไม่สบายนะดึกแล้วลูก นะ คนท้องกินขนมหรือเปล่า อร่อยใช่ไหมเมื่อกี้ข้าวอ่ะมีน้ำตับด้วยนะ หม่าม้าใส่น้ำตับถุงหนึ่ง มีตับมีไก่ แล้วก็มีหนังไก่ แล้วก็มีกระดูกอ่อนมีตูดไก่ อร่อยไหมลูก จัดเต็มเลยวันนี้ หนูกินเหมือนสโนไวท์กับ พี่แห้งเลย ที่เมืองจำลองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเออแล้วแม่ก็มีไอ้นี่ด้วย มี มีไก่สับอีกถุงหนึ่งให้ด้วยเนี่ยลืมบอกเลยโอ้โหอร่อยเลย กินแป๊บเดียวหมดเลยอย่างเยอะเลยแม่ใส่ข้าวไปหมดกี่ก้อนอ่ะ หกก้อนแล้วก็ใส่อาหารเม็ดไปอีกเพียบเลยพูนๆเลย อร่อยเลยค่ะนี้ สารอาหารครบเลยใช่ไหมคะลูกวันนี้จัดเต็มเลยใช่ไหมคะ นะใช่ไหมลูก กินขนมไหมคะมาเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ เที่ยงคืนครึ่งอากาศหนาวๆแม่ไม่เช็ดตัวให้นะคะวันนี้แม่บอกก่อนไม่เช็ดตัวนะอากาศหนาวนะลูก นะคะ วันนี้อากาศเย็นๆลูกวันลอยกระทงนะลูกอืม อันนี้ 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 บี สอง อันนี้คนท้อง อันนี้ตัวเล็กค่ะ โอเคค่ะ กินเลยลูก แม่มีอีกเยอะเลย วันพระลูก กินเยอะๆ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ของ บี สอง ค่ะ โอ้ บี สอง เอานี่เหรอคะ ของคุณแม่ คุณแม่คะ อ่ะ คนท้องลูก อ่ะ กินเลยลูก อืม อุ้ย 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 บี สอง เอาสองอันเลยเหรอ โอ้ คุณแม่ คนท้องคะ คนท้องคะ อ่ะ อ่ะ โอเคลูก <laughs> วันนี้กลางวันก็กินข้าวใส่ไข่แล้วนะ อย่างกรอบ บีสองคะ อย่างกรอบลูก โอ้ มีตุน มีตุน <laughs> สองอันนะ <laughs> บีสอง นี่อย่างกรอบแล้วลูก อ่า คนท้องเอาอย่างกรอบนะคะ อ่ะ คนท้องคะ คนท้องไม่ให้อย่างกรอบค่ะ เออ กินซะลูก กินซะ ตัวเล็กเอาไปตุนเหรอคะ บีสองจะตุนเหมือนตัวเล็กอะ อ่ะ บีสองอ่ะ มาม่าให้ตุน อ่ะ บีสองคะ บีสอง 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 อ่ะ ตุนอ่ะ ตุนเหมือนตัวเล็กอ่ะ ดูดูดูเลียมือแม่ ดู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  คนท้องจะตุนเหรอ อ่ะ แม่ให้คนท้องตุน เออ มีตุนเดี๋ยวนี้ ฉลาดกันใหญ่แล้วนะเนี่ย มีตุน เออ ตัวเล็ก นอนกินมีความสุข กินเลยลูก กินเลยลูก กินให้มีความสุข กินเลยลูก อืม กินซะลูก กินซะ กินเลยลูก กินเลยลูก กินซะ กินซะ เฮ้ย ขี้เล่นนะเราอ่ะ หืม ตอนแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปหนูก็เล่นกับแม่กระโดดจึงจังจึงจังอย่างกับเก้งอย่างกับกวางเลย แม่ให้คนท้องอีกอัน อ่ะ นี่แม่ให้พี่สอง ตัวเล็กเอาอีกไหมคะ ตัวเล็กเอาอีกไหมคะ ตัวเล็กคะ อ่ะ แม่ให้ตุนละ กินซะลูก กินซะ เปิ้ลหลับ พอแม่เดินมาก็ลืมตา วันนี้ไปให้ข้าวหมาจรตั้งแต่เช้าแล้ว ไปวัดยานมาไปหาเจ้าน้ำตาล ใช่ไหม ไปอยู่กับสโนไวท์กับเจ้าแห้งด้วย วันนี้ที่เมืองจำลอง เออ พี่เปิ้ลหลับแล้วลูก เหนื่อยแล้ว กี่โมงแล้ว เที่ยงคืนครึ่งแล้ว แม่ล้างพื้นให้แล้วนะลูก สะอาดแล้วนะคะ กวาดออกไปหมดแล้ว อืม เดี๋ยวแม่เติมอาหารให้ หม่าม้า ปูที่นอนให้แล้วนะคะ อาหารหม่าม้าเติมให้เต็มๆแล้วนะคะ เออ น้ำสะอาดเนอะ นอนได้แล้ว เดี๋ยวมาเอาขนมให้อีกรอบหนึ่ง อืม จะตีหนึ่งแล้ว จะเอาขนมอีกใช่ไหม เนี่ย จะตีหนึ่งแล้ว อืม แม่ยังไม่ไปไหนเลยลอยกระทง เขาไปลอยกระทงกัน แม่อยู่กับพวกหนูเนี่ยแหละ กับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้ของแม่ ของแม่ อันจุจุตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ไปสองงานเลยก็น้อง ให้ลูกไปนะ ลูกกินเก่ง <laughs> บีสอง อ่ะบีสองแม่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะบีสองคะบีสอง บีสองเอาไหม ตุนไว้ตุนไว้ คนท้องเอาอย่างนิ่มไปอ่ะ คนท้องเอาอย่างนิ่มไป เออ เขาไปลอยกระทงกัน แม่อยู่กับคนท้อง ตัวเล็กปีสอง อยู่กับหมาจรที่วัดยาน อยู่กับสโนไวท์เจ้าแห้ง อยู่กับเจ้าน้ำตาลกับพรรคพวก แม่คอปเปอร์หลับแล้ว โอ้โหซิ่งกันใหญ่เลย จะตีหนึ่งแล้ว อร่อยไหมลูก อาหารแม่เติมให้เต็มๆแล้วนะคะลูก น้ำก็สะอาดอยู่นู่น แต่แม่จะปิดฝาถังละ เพราะว่าให้กลิ่นคลอรีนออก นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาแม่เปิดให้กลิ่นคลอรีนออกอีก ให้น้ำมันตกตะกอน เวลาหนูกินน้ำจะได้สะอาดสะอาดไม่ต้องกินน้ำก๊อกนะ อืม เออลูก ขี้เล่นเราอ่ะ ขี้เล่นอ่ะ อืม วันนี้ไม่เช็ดตัวนะคะ วันนี้หนาว วันนี้อากาศเย็นลูก วันนี้แม่งดเช็ดตัวหนึ่งวันนะคะ อืม ตอนที่แม่มาล้างพื้นตอนกลางวัน พวกหนูก็เท้าแช่น้ำกันละ อืม อร่อย อร่อย คนท้องตุนไว้กินตอนดึกอะคะ หืม ตุนไว้กินตอนดึกอะคะ หนู enjoy eating ออกมาปูผ้าแล้วนะคะ กลางคืนนอนไม่หนาวออกมาไม่ซื้อเสื้อให้พวกหนูแล้วนะ พวกหนูทำลายข้าวของ เสื้อเสื้อกัดขาดหมด ไม่ไหวเลยลูก ไม่ต้องใส่กันแล้ว ปูผ้านอนอย่างเดียวก็พอนะ นะคะ <laughs> ใส่เสื้อก็กัดขาดหมด <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็ก อร่อยจังเลยแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะลูก แม่เหนื่อยแล้ว นะ วันนี้วันลอยกระทงวันพระ แม่บุญมาฝากพวกหนูนะ วันนี้แม่ไปให้ข้าวหมาจรที่วัดยานมา แล้วกลับไปส่งสโนไวท์ เอาข้าวไปให้แห้งกับสโนไวท์มา แล้วก็ไปหาเจ้าน้ำตาลมา แล้วก็มาหาหนูเนี่ย อืม ตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาไปแล้วนะคะ เนี่ย ห้าทีตีหนึ่งแล้ว นะ เดี๋ยวกลับไปมาต้องกลับไปล้างภาชนะอีก ขนขวดน้ำลงบ้านอีก วันนี้ขวดน้ำเต็มหลังรถเลย กะลงแกลลอน โอ้ย หม่าม้ากรอกน้ำเอาไปให้เจ้าน้ำตาลมา อืม เดี๋ยวมาต้องเอาภาชนะไปล้างอีก นะ กว่าจะได้นอนตีสามลูก ตัดต่อคลิปลง YouTube อีก อืม ลง TikTok อีก นะ เอฟ ซี คนท้องเยอะลูก นะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ พระคุ้มครองนะลูกหม่าม้าทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากคนท้องนะ เอาบุญมาฝาก บี สอง เอาเอาบุญมาฝากตัวเล็กด้วยนะคะ ฝันดีนะลูก Good night have a good dream ลูก ไม่เช็ดตัวนะคะ อากาศหนาววันนี้ลูก สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ตัวเล็ก สุขสันต์วันลอยกระทงนะ บี สอง ลูก อืมลูกพระคุ้มครองลูก นอนซะลูก นอนซะ ปูผ้านะ นอนอุ่นๆลูก นะ อาหาร เต็มเต็มน้ำเต็มเต็มแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะลูกนะ อันนี้ อันนี้ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กมา สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ จุ๊บก่อน จุ๊บ เอามาจุ๊บก่อน มามาจุ๊บก่อน คนท้องคะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เอาจุ๊บก่อน อืม <laughs> สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ บี สอง เอามาจุ๊บก่อนเลย จุ๊บจุ๊บ <laughs> สุขสันต์วันลอยกระทงนะลูก <laughs> ดู ทุกตัวจ้องจะแย่งของแม่ดูสิ พวกหนูกินกันเยอะกว่าแม่อีกนะ แม่ตกใจเลย สงสารเด็กๆ มีแถมอีก กินกันเยอะแล้วนะเนี่ย ก็จะตื่นเลยเพื่อนๆ เอาลูกอ่ะ แม่มีแถมให้ลูก อ่ะ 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 คนท้องไหมคะ คนท้อง อ่ะ อ่ะ บีสองอ่ะ คนท้องเอาไหมคะ คนท้องมาลูกมา คนท้องมาหาแม่มา แม่แถมให้ลูก อ่ะ คนท้องมา ฮึด อุ้ย แม่โยนไปแล้วลูก ดู เผลอแป๊บเดียวดึงม่านลงมาละ ดึงมุ้งลวดลงมา